อัปเดตพยากรณ์อากาศภาคอีสานค่ำคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากพี่ๆน้องๆกดติดตามให้ช่องพยากรณ์อากาศภาคอีสานในเด้อจ้าจะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปพร้อมกับอัปเดตในส่วนของเรดาร์ตรวจฝนให้เลยไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับค่ำคืนนี้สี่สิงหาคมหกหกภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นในส่วนของจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรดาร์ล่าสุดตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนแห้งขึ้นปกคลุมพื้นที่อำเภอสุวรรณคูหา นากลางเมืองศรีบุญเรืองโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภู นาแหวด่านซ้ายทารีภูเรือวังสะพุงภูหลวงผาขาวภูกระดึงจังหวัดเลยหนองบัวระเวบ้านขวาวเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิท่าคันโทสามชัยคำม่วงสมเด็จห้วยผึ้งนาคูขาววงจังหวัดกาฬสินธุ์ลมเก่าลมสักวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ดงหลวงเมืองคำชะอีมุกดาหารเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเลิงนกทากุดชุมไทยเจริญทรายมูลปาติว เมืองจังหวัดยโสธรปราสาทพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เมืองเฉลิมพระเกียรติจักราชจังหวัดโคราชประโคนชัยบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์เกือบทั้งจังหวัดของหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครและอุบลราชธานีจ้าคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ